อันนี้เป็นวิธีการลบ Filter ที่เราไม่ต้องการที่จะใช้งานใน Looker Studio โอ้ยหามาตั้งนาน ดูของต่างประเทศก็หายากหาเย็นมาฟลุกเจอจนได้ นี่ครับมาตรงนี้ มาที่ Resource แล้วก็ Manage Filters นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ โอเค ถ้า Filter ตรงไหนเราไม่ต้องการใช้ ก็ remove ไปซะ ตรงไหนไม่ต้องการใช้ก็ remove มันออกไปซะ นี่ครับ ของผมเนี่ยตัวฟิลเตอร์มันซ้ำกัน เลยทำให้ดูแบบงงๆ ก็เลยอยากจะลบ มันออกไป มันจะได้ไม่งงนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ